เอ้ยยังไม่ทันตีเลยเหมือนจะเห็นภาพแล้ว เฮ้ยผมว่ามันก็ไม่ได้ยากนะครับ ตีบวกเนี่ยเนี่ยดูหนึ่งสองสามสี่ห้าเราอาจจะจบที่อันนี้เลยก็ได้นะเว้ย
ส่งพลังมาหน่อยครับอีกคลิกเดียวเดี๋ยวมาดูกันว่าจะตีได้ไหมไม่ได้ตีกับลุงโฮนานมากครับคิดถึงสุดๆอันดับแรกมาฮะเข้าตลาดก่อนเลย
ผม เดี๋ยวตอนนี้เราจะรอซื้อธนูจากเต้ยนะครับ ธุรกิจแบบใหม่
เต้ยหามาส่วนผมเอาไปตีบวกเพิ่มมูลค่านะครับเนี่ยครับ business model ตอนนี้กำลัง refresh ดู
กี่นากี่นาทีแล้วมาแล้วครับ
พี่ตามขึ้นแล้วขึ้นตลาดแล้วซื้อ
มาแล้วครับอันแรกนะฮะ สิบออนบะ ผมมีธนูเจ็ดอันนะครับ ซื้อมาเจ็ดสิบออนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้เจ็ดสิบออนนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะแบบว่าเอินเอินเอินหรือเปล่านะครับผมเจ็ดสิบออนลงทุนถ้าตีบวกสิบได้ร้อยหนึ่งโอ้โหเดี๋ยวกว่าจะตีติด นี่คือยังไม่ทันเริ่มโปรเจกต์นะ ผมคิดว่า เจ๊งแล้วอะแต่ว่าลองดู เราจะติดบวกสิบ ไปครับผมส่งเข้าไปที่ราชาโป
วันที่ผมลงเล่นเนี่ยฮะก็จะมีอัปเดตแต่ผมยังจะบอกว่าตอนนี้ผมจะกลับมา run วงการ guild war ใหม่แล้วครับวันที่สิบเจ็ดกับวันที่ยี่สิบครับก็มีวอร์มร่างกายครับแจกรางวัลด้วยนะครับอย่าลืมไปเล่นกันล่ะ
นี่เลี้ยงไอ้ไอ้โจ้ดีกว่าไอ้โบ้ไอ้โบ้
ผมเตรียมตัวพร้อมนะครับเอาโอลิมาทั้งหมดหนึ่งร้อยก้อน
ฟาร์มมาเพื่อวันนี้เลยนะเว้ย
ธนูเจ็ดอันโอลิเจ็ดสิบเม็ดแล้วก็โอลิเทพสองเม็ดเดี๋ยวมาดูกันว่าจะพอไหมผมไม่ได้ตีนานแล้วแต่ขอวอร์มก่อน
ผมขอลองซ้อมธนูหน่อยนะว่าธนูตัวนี้มันของจริงหรือเปล่านะครับ แต่เพิ่มเสียงก่อนเขาบอกว่าอันนี้ตีเหมือนกักคุงอะครับชิวๆ
ไอ้ธนูแดงเนี่ยครับมัน drop จากแลบชั้นสามครับต้องบอกเลยว่าเขาหากันในควักคนเล่นเขารู้กันผมก็มีแผนอยู่ว่าถ้าเกิดว่าผมตีบวกสิบผมอาจจะไปเล่น snipe แทนซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแม่งจะยากหรือเปล่า
เชียก็ตีง่ายเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าจะถ้าจะไปถึงบวกสิบ บวกสิบประมาณร้อยออนอะผมลงทุนประมาณหกสิบบาทยังไม่นับเงิน เอ็ม กับโอลิเป็นต้นทุนแฝง ประมาณ สามพัน บาทลงทุนไป เจ็ดสิบไปออนเหมือนจะ ยังไม่ทันตีเลยเหมือนจะเห็นภาพแล้วอาทิตย์หน้าขีดตีบวกเข้าใช่ไหมครับแต่ทุกคนเห็นนี่ไหมผมขอเป็นตัวแทนอาทิตย์หน้าเลยละกันเพราะว่าแม่งบวกไม่นะห้าเปอร์เซ็นต์หกสิบห้า นี่ไงตีก่อนขีดเลย โห แปดเก้าสิบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอลิมีอยู่สองเม็ดโอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวเราไปตีอื่นก่อนดีกว่าครับไปตีอื่นก่อนตีให้มันแตกก่อนตามหลักสูตรเรา ที่เราเคยร่ำเรียนมา
ถ้าการสังเกตดีๆเนี่ยบวกหนึ่งถึงบวกห้ามันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับบวกหกบวกเจ็ดก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
แล้วเจ็ดปลอดภัยไหมล่ะ ตอนนี้เรามีบวกเจ็ดสองอันแล้วครับนี่บวกเจ็ดสองอันแล้วทีนี้คือเราจะตีให้หมดเลยนะทีเดียวเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราเอาบวกเจ็ดขึ้นบวกแปดพร้อมกันเลย
ผมตีมารัวๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าแรงลมดีมากครับพายุไม่เข้าอากาศสดชื่นยังไม่มีอันไหนมีปัญหาเลยผมว่าบวกสิบอยู่ไม่ไกลแล้วครับบอกเลยว่าเออแน่นอนคลิปนี้
เฮ้ย โอ้โหกำลังจะชมเลยว่ามันตีง่ายกันไปหรือเปล่าไม่น่าทักเลย เคยได้ยินคำว่าไม่ทักรักไม่เกิดไหมครับอันนี้คืออย่าทักนะครับไปกันต่อ
ผมจะตีทุกอันให้บวกเจ็ดก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราจะหวดบวกแปดทีเดียวเลย
ชิวๆไปบวกเจ็ด หก หกแล้วก็เช็ดดี โอเค เล่นเวฟแล้ว โอเค เริ่มมาแล้วโอเค ไปหนึ่งครับผมพี่น้องแดงหนึ่งนะครับ
เหมือนคุณลุงจะเหนื่อยล้าครับไม่มีแรงตีครับทีนี้ตีไปตีมาคุณลุงแม่งไม่ไหวแล้ว
การตีบวกเจ็ดขึ้นบวกแปดโหโอ้โห สำเร็จ สุดยอดเหลืออีกสองอันจริงๆเราขายได้แล้วนะเนี่ยเราซื้อมาสิบออนใช่ไหมถ้าเราไปขายบวกเจ็ดเราขายสัก เท่าไหร่วะเดี๋ยวดูในตลาดก่อนดิอุ้ยบวกเจ็ดยี่สิบแปดออนยี่สิบห้าออน บวกเจ็ดยี่สิบห้าออนถ้าเราขายเจ็ดอัน เชี่ยเราเออแล้วนะเว้ยแต่ถ้ามึงเริ่มที่จะตีบวกสิบปุ๊บ อันนี้คือมาแล้ว ลักเกิดแน่นอน โอเคบวกเจ็ดเหมือนกันหนึ่งละเฮ้ยผมว่ามันก็ไม่ได้ยากนะครับตีบวกเนี่ยเนี่ยดูหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอันตีบวกเจ็ดหมดเลย อันสุดท้ายบวกเจ็ดไปงามๆแท้ๆไป งามงาม อัปเกรดสำเร็จและจบงานไปที่บวกเจ็ด ยังไม่จบไอ้นี่เหนียว จบงานไป สุดยอดเฮ้ยโอลิผมหมดเหรอ โฮลีหมดจริงว่ะโอ้โหโอลิอันละแสนห้าตากูจะบอดตากูไม่ได้บอดใช่ไหมที่กูเห็นเมื่อกี้
ดูเหมือนว่าโอลิจะไม่พอครับผมก็เลยไปติดต่อเด็กเดินงานครับบอกว่าเฮ้ยเอาโอลิมาให้หน่อย
เอาละครับผมโอลิมาแล้วหนึ่งร้อยเมตรหลับตาแล้วก็ดูซะ การตีบวกในตำนานเปิดเพลงให้ทุกคนได้ยินหน่อยเว้ย อันนี้ เรามีธนูแดงบวกเจ็ดทั้งหมด หกอันเราจะกดตีธรรมดาก่อนเพื่อที่จะไปทางฝั่งของโอลิธรรมดาอีกหนึ่งเม็ดมันสามารถซื้อได้นะโอลิตรงนี้โอ้โหเย็ดหมูเม็ดละ สี่ร้อยเก้าสิบมูลโตนะครับซื้อได้ทั้งหมดสิบเอ็ดอันสิบเอ็ดอันเนี่ยห้าสิบออนค่าธนูเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบออนคือพอดีเลยตีธนูบวกสิบได้ขายไปปุ๊บก็คือได้กำไรประมาณห้าหกออน แตกเอ้าไอ้นี่ปากทาลิปสติก ยี่ห้ออะไร ทำไมปากดีจังมีคนท้าแล้วแบบนี้หืมเห็นแล้วมันแบบ เออสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กดไปก่อนแบบเจิมเจิม บะบะ โอเคบะบะแตก บะบะ เอาเฮ้ยกูโดนแฮ็ก ไม่มีอะไรครับผมตกใจนิดหน่อยครับไปกันต่อครับผมเขาเรียกว่าล้างดวงล้างซวย เจ็ด ห้า หก นี่ เอฟ ซี Time กระตุ้นแบนครับขอบคุณครับ ขอให้ติดรวยๆเอาธนูอันไหนดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่เอาแผ่นป้ายไหนดีครับแผ่นป้ายที่หนึ่งจัดไป บะบะ ไอ้โง่มึงสิโง่ โอ้โห มันขยันขยับอะไรดีจังวะไม่มีบวกสิบสักอันวันนี้เราดูเลยหลอกกูเข้ามากูมาดูรัด <laughs> โหตียากจัดนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จับไปล้วงไหเข้าไปที่กาจาปองอันนี้นะครับโอกาสแตกนะครับผมแตก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาดูว่าจะแตกกันไหมแตกไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่แตกโอเค ไม่แตกอันนั้นมาแตกอันนี้ทุกบาดแผลมันคือความทรงจำนะครับทุกคนมีตำหนิหมดนะครับไม่มีใคร perfect มาตั้งแต่เกิดรวมถึงธนูกูก็เช่นกันไอ้เปรต ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยมันติดยากจังวะไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ตำหนิเยอะเกินไอ้เหี้ยมันจะไม่มีติดสักอันนึงเลยเหรอวะบวกแปดเนี่ย โคตรโง่มึงสิตีบอกไปเทปก็แล้วว่ามึงมึงเป็นมึงเป็นใครมึงเป็น ไม้บรรทัดเหรอมาชี้วัด เก้าสิบไปเดี๋ยวมึงดูนะเอาธนูกระแทกหน้าโยโย่ที
ไอ้ที่คลิปมาอยู่เนี่ยครับมันคือโยโย่มันกำลังจะมาทำให้ผมขัดลาภผมจะโชว์บวกเก้าให้มันเห็นว่ามันเป็นยังไง
บะโอ้โห ไอ้ยองจงมังรงกมงเรียงกมงกมอย พี่ตามอวยพรหน่อยตีอะไรครับ หุยธนูเทียดีว่ะเอ้ยไม่ธนูเฮียอะไรไม่ใช่ธนูบอกว่ามาพร้อมกัน เดี๋ยวไปบวกเก้าแป๊บรอแป๊บ นี่ ไปทางเราเหมือนกันนะเว้ยเชี่ยมันเหลือสามมันแล้ววะ
ผมรู้สึกว่าต้องใช้โอลีเทพตีครับก็เลยซื้อมาเลยในช็อปไม่รอช้าจัดไปสองเม็ด
ผมจะไปที่อันนี้ก่อนละกันหนึ่งที แปดเปอร์เซ็นต์ โหยโง่จัดการตีบวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล้วงหายไป โอ้โหหลอนจัด แม่ง สามเม็ดเอาดีๆเพื่อน โอเคอีกเม็ดนึงขออีกเม็ดนึง เอาดีๆลูกมันแพงเด้อธนูไม่ได้ถูกๆไปพี่ๆเขารออยู่เว้ย เออเออ มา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  นี่ ผมมาแล้ว พร้อมหรือยังแป๊บผมยืนที่ประจำขอเคลี่ด้วยไอ้นี่แม่งพูดมากว่ะกูบล็อกมันยังไงวะไอ้ที่ตัวเนี้ยไอ้ตัวซ้ายเนี่ยนี่เอาแม่งไปเก็บก่อนดิ เออ เอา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  พร้อมนะ เฮ้ยโอ้ยไปไหนอะ นี่ สามหายสามหาย สามหายสายเหาเฮ้ยเฮ้ยกูหาธนูไม่เจอไป โอ้โห ทุกคนทุกคนมีบาดแผลแพ้แล้วไอ้เฮีย <laughs> ยังแดงไหมไม่แดง ไม่แดงก็แสดงว่าไปต่อได้ตอนนี้บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกแปดคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันตีติดยากมากเลยนะเว้ย หนึ่งในสี่อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ลั่นต่อเลยอันนี้น่าจะแตกจากใจคนเลี้ยงงูสิง เฮ้ย เฮียติดสองว่ะ โอลิเทพมาสามเม็ดลุ้นเลย สามอันสามเม็ดอันนี้คือเอาไปส่งออกนะไอเต้ยฟาร์มธนูมาผมมาตีบวกเป็นไงก็เรียกว่าหลายแผนกอีกคนหาวัตถุดิบส่วนผมเพิ่มมูลค่าให้วัตถุดิบนี่ไง business บะบะสวยสวยสวยเลยสวยเลยพระเนี่ยพระไม่อยู่อ่ะจะให้พระอวยพรหน่อยเราอาจจะจบที่อันนี้เลยก็ได้นะเว้ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ยาอาริกาโตอากาเซมาแตกติดติดสามแตก ติดสามติดสี่แตกหนึ่ง ไฮยาโอลิเทพไม่มีจำกัดแต่ตังกูเนี่ยมีจำกัดนะไอ้เปรตผมไม่รู้ว่าผมสู้อยู่กับอะไร โอ้โห my goodness แม่งเอ้ยสิ่งดีๆมันไม่มีมาเลยเหรอวะ โอ้โหโอ้โหโอ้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 เฮียแม่ง หมดตูดแล้ว โอลิเท ลงทุนไปตีเป็นเงินประมาณ สามพันเก้าร้อย บาท สี่พัน ไม่ได้เฮียอะไรกลับมาเลยเหลือแต่ตูดเรามีโอลิเทพแค่สองเม็ดนั่นหมายความว่าเราต้องขึ้นสดหนึ่งอัน เราต้องมาดูกันว่าระหว่างนายโจ้กับนายจริงเนี่ยอันไหนจะติดกว่ากันไอโจ้กับไอจริงเราไอโจ้ไปก่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งัดไอโจ้ขึ้นมาไอโจ้บอกไม่ไหวพี่ไม่ไหวผมเหนื่อยพี่ ผมพอแล้วพี่ไม่ไหวว่ะไอจริงมาไอจริง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้พ่อได้ไหมลูกพ่อพ่อมีโอลิเทพสองเม็ดไป ไอโจ้มันไม่ไหวแต่ไอโจ้ยังพอที่จะลุกขึ้นสู้ได้ งัดไอโจ้ขึ้นมาไอจริงดิตัวนี้ไอจริงไอจริงขึ้นมาน้อง ไอจริงบอกไม่ไหวพี่ผมหมดแล้วพี่ไอจริงไอโจ้พี่น้องกันไปด้วยกันละ ตอนนี้ก็ผลประกอบการนะครับจากการที่ลงทุนไปทั้งหมด สี่พัน กว่าบาทนะธนูกู แดงหมดเลยเหลือแต่ค้อน
ไม่ติดวันนี้ยังไงวันหน้าก็ต้องติดครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บเดี๋ยวเตรียมตัว war ก่อน